สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมสำหรับหัวข้อส่องคนรักเก่านะคะออมยังไม่แน่ใจว่าไพ่เนี่ยจะขึ้นมาเป็นคนรักเก่าคนไหนของชาวธาตุลม เพราะว่าบางคนอาจจะมีคนเก่าหลายคนก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีคู่กรณีที่เป็นคนเก่าเพิ่งจะคนเดียว แต่ออมไม่รู้ไงว่าพลังงานจะขึ้นมาเป็นของใครคนไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็แน่นอนมันเป็นการสุ่มนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ สาม เดือน หก เดือน ปีหนึ่งนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูนะคะ ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะสำหรับชาวธาตุลมคนไหนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วหรือว่าเพิ่งเจอนะ รู้สึกว่าเอ๊ะถูกชะตากับหมอออมอยากจะสนับสนุนนะคะ ยังไงออมก็สามารถ ส่งค่าขนมนะคะ ส่งค่าขนมมาให้ออมได้โดยตรงที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้รายได้จาก YouTube ค่อนข้างจะกฎกติกามารยาทเอ่ยอะไรเอ่ยก็รายได้ลดนะคะ แล้วก็เหมือนกับได้เงินยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เอ่อเป็น เอฟ ซี นะคะ หรือว่าคนที่เลื่อนผ่านมาเจอแล้วอยากสนับสนุนก็ฝากด้วยนะคะ สามารถโอนมาโดยตรงได้เลยนะคะ เงินก้อนนี้นะคะออมเอาไปใช้อะไรบ้างอันดับแรก คือดูแลลักกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมา อันดับที่สองคือทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับหลวงพ่ออลงกตทำบุญมูลนิธิต่างๆ หรือว่าจะเป็นปล่อยปลาหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ และอันดับที่สามเป็นค่าขนมนะ เพราะฉะนั้นออมจะเอาเอ่อ priority หลักคือลักกี้ก่อนเลยกระต่ายอุปการะนะคะ แล้วรองลงมาก็จะเป็นทำบุญแล้วก็รองลงมาเป็นค่าขนม กดเข้าไปดูที่ชุมชนได้ค่ะนะคะ เวลาออมจ่ายกับลักกี้ทำบุญอะไรต่างๆนะคะ ล่าสุดก็คือปล่อยปลานะคะ สามารถดูที่ชุมชนได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe กันด้วย เพราะว่าตอนนี้ออมตั้งเป้าเอาโล่เงินนะคะ คือแสน sub มันใกล้แล้วนะ กำลังจะ เก้าหมื่น sub นะคะ ถ้าไปถึงแสน sub เมื่อไหร่แน่นอนเดี๋ยวจะมาฉลองนะคะ ที่ช่องนี้เราก็จะแจกของรางวัลกันด้วย ฝากกด subscribe ด้วยนะ ใครไม่สะดวกนะคะ ที่จะส่งเป็นเงินสนับสนุนหรือว่าไม่อยากกด sub เอากดไลค์ก็ยังดี กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่ากดปุ่ม super thanks ปุ่มขอบคุณก็ได้นะคะ หรือว่าจะแชร์คอมเมนต์ก็ได้ทั้งสิ้นเลย หรือใครสนใจผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มณหน้าทองนะออมใช้มาปีกว่าละนะจดอย.เรียบร้อยมีโปรโมชั่นอยู่หนึ่งแถมหนึ่งใครสนใจโปรนี้หรือชอบผลิตภัณฑ์สายมูลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์เพื่อดูก่อนได้ว่าคุณชอบโปรนี้ไหมชอบผลิตภัณฑ์ไหมแล้วค่อยติดต่อมานะคะหรือว่าสามารถดูดวงส่วนตัวได้เลยนะคะ จองคิวมาได้นะคิวยังไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์อะนะคะ ก็ประมาณ สามสี่ วัน ห้า วันประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะค่ะชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวเมถุนตุลกุม ขอพลังงานหลักของคุณที่กดมาดูคลิปนี้เพื่อเช็คความซิงก์กันของพลังงานว่าคลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะคะ โอ้ ชาวธาตุลมคุณได้ไพ่ uh, The High Priestess นะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับชาววันจันทร์หรือกรกฎ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนา ราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ของตัวคุณเองหรือคู่กรณีก็ได้นะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าอะไร ชาวธาตุลมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้มีเสน่ห์แบบลึกลับ อาจจะเป็นคนที่ดูลึกลับน่าค้นหามีเสน่ห์แบบลึกซึ้งนะคะ แต่บางคนเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามีความเป็นไบโพล่าหรือว่าอารมณ์ up down โอ้ฮอร์โมนแปรปรวนนะคะมีความ up down เหวี่ยงวีนนะคะเดี๋ยวก็มาดีเป็นนางฟ้าเดี๋ยวก็มาเป็นนางมารร้ายอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันผีเข้าผีออกเป็นไปได้เหมือนกันนะหรือว่าชาวธาตุลมคุณอยู่ในระหว่างเอ่อความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้อ่านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะคาดเดาไม่ว่าคู่กรณีจะมองคุณ มองความสัมพันธ์นี้หรือตัวคุณเองจะมองเขามองความสัมพันธ์เนี้ยก็ตามนะเป็นรักซ่อนเร้นดูอยากจะคาดเดาไม่รู้จะออกลูกผีหรือลูกคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นได้นะคะหรือว่าคุณนะรู้สึกผูกพันกับใครอย่างลึกซึ้งเลยมันเชื่อมลึกทางจิตวิญญาณซึ่งกันและกันก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ อืม บางคนก็จะเป็นแบบคนทรงเจ้าเข้าผีจิตใจอ่อนไหวเซนซิทีฟได้เลยชอบศึกษาปรัชญาบางคนเป็นแม่ชีเป็นพราหมณ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อชอบทางเรื่องของศาสนาชอบศึกษาปรัชปรัชญาจิตวิญญาณอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ มีเซนส์ที่อย่างลึกอ่าก็ได้นะเซนส์ดีมากเซนส์อย่างลึกนะคะ เอาล่ะขอพลังงานหลักของคนรักเก่าชาวธาตุลมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะพลังงานหลักของคนรักเก่าของคุณ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือมันเป็นลัคนาราศีนะคะของคุณหรือเขา หรือเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ก็ได้ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก พลังงานหลักของเขาก็ดูหวั่นไหวพอกันน่ะ เอาไม่แน่ใจว่าเขายังรักและรอคุณอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นคนขี้งอนเซนซิทีฟเหมือนกันนะมีภาวะฮอร์โมนแปรปรวนนะคะมีภาวะวัยทองอ่าหรือว่ามีภาวะของคนที่แบบเวลารักใครก็รักนะรักแบบ รักแบบ เอ่อลึกซึ้งนะคะแต่ว่ามันก็มีความแปรปรวนของอารมณ์ด้วยเช่นกันไง ออมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขางอนคุณอยู่ไหมหรือเขารักและรอคุณอยู่นะ นะคะเอ่อหรือว่าเขาเนี่ย เป็นคุณแม่นะคะ มีความเป็นแม่เป็นคุณแม่ นะคะมีความเป็นอารมณ์ผู้หญิงอารมณ์เซนซิทีฟ นะคะ อืม เป็นภาวะของคนเซนซิทีฟ ขี้น้อยใจ อืม ทั้งคุณและเขาเลยด้วยซ้ำนะ อาจจะทั้งคู่ก็ได้นะคะเนี่ย เอาละค่ะมา พลังงานหลักของชาวธาตุลมกับคนรักเก่าค่ะ ว้าว มีไพ่คู่ขึ้นนะ ควีนถ้วย คิงถ้วยนะคะ ไพ่คู่นะคะ อ่า มีไพ่ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ไพ่ชาวพฤษภขึ้นมาด้วยนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน พลังงานหลักของคุณกับเขา ออมว่ามันยังดูทีท่ากันอยู่ มีภาวะการหยุดชะงักหรือพอสหรือรอดูทิศทางหรือทีท่าบางอย่างนะคะ ความ ความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้เคยมีความพยายามค่ะ พยายามเพื่อความรัก พยายามเพื่อความสัมพันธ์นะคะ แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ อายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติหรืออะไรก็ตาม แต่เหมือนความสัมพันธ์นี้ก็พยายามที่จะทำให้มันมีค่าจับต้องได้มากที่สุด หรือพยายามที่จะทำให้มันดีอะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเอาไม่แน่ใจว่าพวกคุณ เอ่อ ลงทุนอะไรด้วยกันไหม ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์องค์กรนะคะ หรืออะไรบางอย่างก็ได้ ซึ่งอาจจะหยุดการลงทุนหยุดการพัฒนาความสัมพันธ์หรือหยุดการพัฒนาธุรกิจไปแล้วก็ได้ แต่น่าจะเคยข้องเกี่ยวกันนะคะ ด้วยเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ไม่เคยมีการเกี่ยวข้องเรื่องเงินทองผลประโยชน์เลย ออมมองว่าความสัมพันธ์นี้มีคุณค่า มีคำสัญญาหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มัน มัน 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 มันเป็นสิ่งมีค่าระหว่างกัน เป็นความรู้สึกก็ได้นะคะ แต่ออมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องราวของตัวแปรคือเป็นเรื่องขององค์กรหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนให้คำแนะนำคนเสี่ยมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะที่ทำให้ความสัมพันธ์ช้าเป็นเต่าคลานที่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องพอสต้องหยุดหรือที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีความยากของมันบางอย่างนะคะอืมแล้วก็แต่รู้สึกว่าในเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวสารมีข้อมูลการสื่อสารการพูดคุยหรือยังได้พูดคุยสื่อสารกันอยู่นะคะมองเห็นว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้พยายามทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือจับต้องได้ก็ได้ไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเนาะ คนรักเก่าชาวธาตุลมตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนรักเก่าชาวธาตุลมตอนนี้ ตอนนี้นะ ย้ำว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง มีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน และชาววันเสาร์นะคะ เขารู้สึกยังไง ผูกพันค่ะ ผูกพัน เขารู้สึก เหมือนต้องรับผิดชอบอะไรร่วมกันนะ อย่างที่บอกบางเคสเนี่ยเป็นเรื่อง เอ่อ การเงินการทองทรัพย์สินมีค่าผลประโยชน์ธุรกิจ ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ในความรู้สึกนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นปุ๊บ เอาว่าคือเป็นความรู้สึกที่ผูกพันแล้วมัน มัน มัน มันมีการจับยึดยึดติดอะไรบางอย่างค่ะ อืม ก่อนหน้านี้ออมมีความรู้สึกว่าเขายังดู เอ่อ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยัง มันยังไม่ ไม่ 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 ไม่มั่นคงเท่าไหร่ นะคะ ยังมีการเอาแต่ใจยังมี เอ่อ การไปไปมามาหรือว่าพลังงานมันดูยัง ยังไม่ได้จริงจังอะไรมากนัก ความรู้สึกก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้จริงจังมากนัก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณที่ไม่จริงจังหรือเขาก็ตามนะคะ เออ มันยังไม่ได้มีการจริงจังอะไรมาก ก็ ก็แค่พัฒนาความสัมพันธ์ เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก่อนหน้านี้ไม่แน่เหมือนกันเขาอาจจะเหมือนกับ มีการปฏิเสธอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เนี้ย อืม มีการปฏิเสธ มีการสอดส่อง มีการสืบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่า ชาวธาตุลมเป็น คนที่เขาผูกพันด้วยมากๆแล้วเหมือนปล่อยไปไม่ได้ ความรู้สึกเขาคือเขาปล่อยคุณไปไม่ได้ เหมือนเขาเจอใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็มจิตใจจิตวิญญาณหรือชีวิต เขารู้สึกว่าเหมือนเจอใครบางคนที่เขาเหมือนอยากจะจริงจังด้วยจริงๆนะ ออมก็ไม่แน่ใจว่าพวกคุณเลิกกันทำไม เลิกกันเพราะอะไร ทำไมเขาถึงรู้สึกเหมือนมันเป็นความรับผิดชอบ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเหมือนอยากจริงจังนะคะ ทำไมเขาปล่อยคุณไปไม่ได้ ทำไมเขารู้สึกว่าคุณเติมเต็มเขาอะไรเงี้ย นะ แล้วเลิกกันทำไม <laughs> ใช่ไหม อ่า อ่ะ ดูหน่อยซิว่าเขาจะทำยังไงกับลม คนรักเก่าชาวธาตุลมเขาจะทำยังไงคะ เอ่อ มีไพ่ชาวกุม ชาวมีน ชาววันอาทิตย์ หรือสิงห์นะคะ เขาจะทำยังไง เหมือนอยาก เหมือนรู้แล้วว่าปล่อยคุณไปไม่ได้จริงๆ คุณเป็นใครบางคนที่เขาปล่อยไปไม่ได้ค่ะ ชาวธาตุลมนะ เขาจะทำยังไง ก่อนหน้านี้ เขาเอาว่าเขารู้สึกได้ว่ามันมีการรักอิสระกันเกิดขึ้น เขารักอิสระชาวธาตุลม ชาติ ชาวธาตุลมรักอิสระก็ตาม แต่เขาก็ ต้องการอดทนกับสถานะ สถานการณ์แบบนั้นน่ะ อดทนกับการรักอิสระของตัวเอง อดทนกับการที่ชาวธาตุลมรักอิสระก็ได้ นะคะ ก่อนหน้านี้เขาเคยใช้ความอดทนในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกัน อืม แต่แล้วเหมือนก็รู้แล้วจริงๆนะ มันมีทั้ง The Sun ทั้ง Judgment เลยอะ รู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยมันปล่อยปล่อยคุณไปไม่ได้จริงมันมันเป็นภาวะของความผูกพันออมบอกแล้วนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าไม่ใช่ข้องเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะเป็นเรื่องความรู้สึกค่ะ มันมันมันผูกพันเหมือนเขาเจอ twin flame soulmate เหมือนเขาเจอเนื้อคู่ หรือเจอใครบางคนที่อยากมั่นคงด้วยจริงๆอะเอาว่าเขาปล่อยคุณไปไม่ได้ ถามว่าเขาจะทำยังไงเอาว่าเขาปล่อยคุณไปไม่ได้นะคะ อ่าอยากจะกักไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ว่าแหมอ่านในเชิงโลกสวยขนาดนั้น พวกคุณคือคู่แท้ twin flame soulmate ถ้าไม่ได้อ่านแบบสวยๆเว่อร์ๆอย่างนั้นก็คือแบบมันอยากกักไว้ก่อนอะอยากกักไว้ห่วงแหนปล่อยไปไม่ได้นะคะ แล้วเขาจะ action อะไรไหมล่ะจ๊ะอืม คนรักเก่าชาวธาตุลมเขาอยากจะ take action หรือจะ action อะไรไหม จะ action อะไรไหมจ๊ะ อาจจะเป็นในเชิงคำพูด เป็นการพูดหรือเป็นการทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ดูเหมือนควบคุม แต่ในบางเคสต้องพูดตรงๆว่าพวกคุณมีกำแพงต่อกันนะชาวธาตุลมนะ เขามีความคิดตรรกะใน way เขา คุณมีความคิดตรรกะใน way คุณ มีความข่มข่ม กันอยู่ มีความ ไม่ยอมกันบางอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ต่อให้เป็นอย่างนั้นน่ะ ออมก็ยังรู้สึกได้ว่า เขาน่าจะยังต้องการควบคุมความสัมพันธ์นี้ไว้ในมือนะคะ ใช้คำนี้นะ ควบคุมต้องการที่จะควบคุมความสัมพันธ์นี้ไว้ในมือ เนื่องจากมันยังหวั่นไหวอยู่ มันผูกพัน นะ เหมือนอารมณ์เหมือนอยากจะขอโทษ อยากจะแก้ตัว อยากจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะขอโทษ อยากจะแก้ตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเขาจะไม่ทำหรือไม่แสดงออกมันออกมานั่นแปลว่า ศักดิ์ศรี อ่า ค้ำคออยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขาจะ action อะไรไหมเนี่ย ในบางเคสเหมือนเป็นความรู้สึกโหยหา อยาก อยากควบคุมไว้ อยากกลับมา แต่อาจจะไม่ได้ take action เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของอีโก้เข้ามานะคะ อาจจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกของเขาก็ได้ ถ้ามันไม่ได้มีการ take action แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีอีโก้ขนาดนั้น น่าจะยังได้ ได้เห็น ไม่ใช่ได้เห็นดิ ได้ยิน ได้รับรู้ถึงการกระทำอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนการควบคุมคุณ อ่า นะคะ ทำไมอย่างนั้นก็คือต่อให้รู้สึกโหยหาก็ไม่ทำอะไรเพราะว่าอีโก้นะคะ อ่ะ งั้นดู งั้นต้องถามก่อนว่าเขาอยากกลับมาหาชาวธาตุลมใช่ไหมคะ เขาอยากกลับมาหาคุณใช่ไหม เหมือนยังอยากประคับประคองไว้ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาเองก็มีเรื่องเสียความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคุณเช่นกัน แต่มิตรภาพดีๆความทรงจำดีๆเนี่ยมันเรียกร้องให้รู้สึกผูกพันแล้วยังมีความหวังว่าเฮ้ยจะยังไปต่อกันได้หรือยัง หรือยังจะได้ประคับประคองกันไป เป็นการถ้าจะกลับมาคืออยากกลับมาเพื่อประคับประคองไว้ก่อน อยากจะอยากจะแบบว่าฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ชาวธาตุลมตัวคุณน่ะ เอ่อคิดรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ชาวธาตุลมตัวคุณน่ะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเอ่อธาตุ เอ่อกับคนเก่าบ้างค่ะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนเก่า ยังมีแรงดึงดูดหรือข้องเกี่ยวเรื่องงานเงิน แต่ว่าตัวคุณไม่แน่ใจว่า มันจะ มันจะแบบมีเรื่องวุ่นวายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะสับสนใจก็ได้ นะคะแต่รู้แค่ว่า คุณน่ะค่อนข้างยังยังมีแรงดึงดูดต่อเขาหรือว่าอ๋อยังสนใจเขาอยู่ด้วยความที่มันมันมีความผูกพันแต่คุณอาจจะไม่ได้บอกไม่ได้แสดงออกนะเพราะมันได้ไพ่เจ็ดดาบคือไม่ได้บอกไม่ได้แสดงออกคุณอาจจะกังวล นะคะว่ามันจะทะเลาะกันไหมอ่าหรือว่าเอ่อความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ คุณคิดคุณรู้สึกยังไง ออมว่าคุณกลัวความผิดหวังอะไรไม่รู้อะในความสัมพันธ์กับคนเก่านะ อืมคุณกลัวความผิดหวัง กลัวว่ามันจะไม่ถูกต้องเช่นรักสามเศร้าเราสามคนความสัมพันธ์ที่เคย toxic เรื่องของความคิดตรรกะอารมณ์อะไรบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเองก็คุณบอกว่าเออฉันก็ไม่ได้แบบเป็นคนผิดซะทีเดียวอะ ฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าความถูกต้องยุติธรรมเหล่านั้น นะคะเอ่อ การที่จะต้องใช้เหตุและผลในความสัมพันธ์นี้มันจะได้นะคะในทิศทางที่คุณต้องการหรือเปล่าแล้วคุณคะเนหรือว่าคุณคาดการณ์ไว้ว่ามันมันน่าจะไม่ได้ตามที่คุณ ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า ตั้งป้อมตั้งแง่นะคะแล้วก็ อาจจะแบบใช้วิธีนิ่งเฉยหรือสงวนท่าทีเพื่อเพื่อเพื่อแบ่งรับแบ่งสู้ นะคะเยียวยาตัวเองอยู่ในที่ตั้งก็ได้นะคะจะเป็นภาวะที่อาจจะต่างคนต่างนิ่งมีมาดมีฟอร์ม นะคะคุณก็กลัว สถานการณ์ที่มันจะยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิง แล้วกลัวว่ามันจะไม่ถูกต้อง ในในแบบที่คุณต้องการซึ่งคุณคาดการณ์ไว้ว่ามันไม่น่าจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่น่าจะได้อย่างที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย นะ ส่วนเขาเองก็จะออกลูกแบบ ถ้าเป็นไปได้อยากประคับประคองไว้ก่อนนะคะ ได้กลับมาไม่ได้กลับมาอีกเรื่องแต่ขอประคับประคองไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์เลยแล้วกันว่า ชาวธาตุลมกับคนรักเก่าเนี่ยมีโอกาส return ไหมหรือความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวมีน ออมว่าถ้าบล็อกปิดกั้น ถ้ายังไฟกันอยู่ ความสัมพันธ์มันจะไม่คืบหน้าอะไรหรอก มันทำได้แค่รู้สึกแอบผูกพันกันลึกซึ้งแอบคิดถึงกันอยู่ ต่างคนต่างสับสนใจทะเลาะกับตัวเองไป ยังกังวลเรื่องที่มันจะมีอะไรไม่ดีส่งผลไหมนะคะ มันจะทะเลาะมันจะไฟกันไหม มันจะมีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ มีการแอนตี้ต่อต้าน มีการบล็อกกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ ไม่ได้ไม่ใช่ไพ่ของการ return แต่มันจะแบบกังวลสับสนทะเลาะกับตัวเอง นะคะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แนวโน้ม คือถ้าไม่ได้รับความถูกต้องยุติธรรม นะคะ ถ้า มันไม่ได้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ใช้คำว่าควรจะนะ ตามเหตุตามผลนะว่าความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้ประคับประคองกันไปก็ไม่ work นะคะ ประคับประคองกันไปก็ไม่มีความสุข นะคะ หรือถ้ามันยิ่งมันบล็อกกันมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วได้แต่หวั่นไหวกันไปกันมานะคะ บางคนยังเห็นกันป้วนเปี้ยนผ่านเพื่อนผ่านกลุ่มสังคม ผ่านที่ทำงานที่เรียน แล้วก็ทำเป็นเมินกันไม่สนใจกันอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ ยังรักกันยังคิดถึงกันค่ะ แต่ออกลูกยังไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรมากมายนะคะ แนวโน้มนะ อืม กังวลกันไปกันมา สับสนกันไปกันมา <laughs> มันมีอะไรไม่รู้ที่แบบเคย เคยทะเลาะ เคยไฟ เคยมีพลังงานที่แบบว่า ในเชิงแบบ ฟาดฟันกันมาก่อนอะ ข้อความจากคนรักเก่าถึงชาวธาตุลมมีอะไรบ้าง คนเก่าของชาวธาตุลมเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ เขาบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองแต่เขาโทษคุณ เขาบอกว่าเขาเล่นบทสนทนาระหว่างกันในหัวตลอดเลยนะ ออกแนวคิดวนซ้ำไปซ้ำมา เขาบอกว่าเขาทิ้งคุณไปเพราะเห็นคุณกับคนอื่น เขาหวังว่าเขาจะเอาคำพูดบางอย่างคืนได้นะ เอาไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกผิดที่เคยพูดอะไรบางอย่างกับคุณไหมอยากเรียก ประโยคเหล่านั้นคำพูดนั้นคืนจังอะไรเงี้ยค่ะ เขาสัมผัสได้ว่าชาวธาตุลมจะทิ้งเขาไว้ข้างหลัง เขาบอกว่าการตามหาความจริงทำให้เขารู้สึกแบบอึดอัดอะไม่ว่าจะเป็นคุณไปสืบไปส่องเขาหรือเขาพยายามสืบส่องคุณน่ะเขารู้สึกโอ๊ยมันอึดอัดอยากรู้ความจริงอะไรบางอย่างค่ะ เขาบอกว่าเขากำลังจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิม แต่เขาก็ไม่สามารถให้ชาวธาตุลมเข้าใกล้เขาได้มาก นักอะ เขาบอกว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องฮีลตัวเองแล้วนะคะ เขาบอกว่าหวังว่าชาวธาตุลมจะให้อภัยเขาได้นะในสักวันหนึ่งใต้สำรับ เขาบอกว่าเขาจะต้องทิ้งคุณก่อนคุณจะทิ้งเขากลัวการโดนทิ้งกลัวเจ็บนะคะต้องรีบชิงทิ้งก่อนเอ้ยรีบชิงทิ้งก่อนนะคะ ชาวธาตุลมมีอะไรอยากจะบอกคนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุลมคุณอยากจะบอกอะไรกับคนรักเก่าบ้างคะ ชาวธาตุลมบอกว่าฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยคิดถึงตลอดเลย เขาเอ่อคุณหวังว่าจะปฏิบัติกับเขาได้ดีกว่าที่ผ่านมานะคะ อ้าวชาวธาตุลมบอกว่าชาวธาตุลมก็ทิ้งเขาก่อนที่เขาจะทิ้งเหมือนกันกลัวถูกทิ้งกลัวเจ็บเลยชิงทิ้งก่อนอะไรเงี้ยนะ ชาวธาตุลมบอกฉันไม่ว่าง ไม่รู้ชาวธาตุลมมีแฟนหรือยังนะฉันไม่ว่างละตอนนี้นะคะ หรือว่างานเยอะก็ได้ ชาวธาตุลมบอกว่าฉันไม่ได้ตอบโต้อะไรเวลามีคนพูดถึงคุณนะอาจจะเป็นกลุ่มสังคมเดียวกันก็ได้ไงนะคะคุณก็บอกว่าเออมีเวลามีคนถามหาก็ไม่ได้ตอบไม่ได้พูดอะไร แต่ชาวธาตุลมบอกว่าเขาว่าเข้าใกล้ชาวธาตุลมได้มากกว่าคนอื่นๆเลยนะคะ โอเคก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะเบอร์บัญชีใต้คลิปนะเพื่อเป็นการแสดงออกว่าเอ้ยฉันสนับสนุนช่องนี้อยากให้ช่องนี้อยู่ต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะแสนซับเมื่อไหร่จะมีรางวัลมาแจกมีของมาแจกวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย